กิจกรรมความเพียรครั้งที่26หรหัสเพียร5381อาทิติยะปริยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาขยายังวิหารติขยาสีเสสิททิงพิขุสหัสเสนาตระคกพระควาพิขอุอามันเตสีสัพพังพิขเวอาทิตังกิจะพิขเวสัพพังอาทิตังจกขูวิญญาเวอาทิตังรูปาอาทิตาจะขูวิญญาณังอาทิตังจกขูสัมผัส โสอาทิตโตยำปิดทางจักขุสัมผัสสัปปะชาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามะรเนนาโสเกหิบริเทเวหิุเกหิโทมัณเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวาธามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยามปิดทางโสตสัมผัสสัปัจญาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสโสเกหิปริเทวิเหทุเกหิโทมาณเสหิปริยาเท ปริยาสหิอาทิตตันติวาธามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคาณะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมัสโสอาทิตโตยมปิถังคานะสัมภัสะปัจญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักินาโมคินาอาทิตตังชาติยาชารามาลในนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกหิโทมัสนเสหิอุปยาสัยหิอาทิตตันติวาธามิ ชิวหาอาทิตตารักษาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตตยัมงปิดทางชิวหาสัมผัสสะปัญญาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวะจมปิดอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามาลเนนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกหิโทมานะเสหิ อุปยาสสหิอาทิตตันติวาธานิกายโยอาทิตโตโพทพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิฐางกายะสัมภัสสะปัญญาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามะระเนนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกหิทาโทมะนาสหิอุปยาสหิอาทิตตันติวาธานิมโนอาทิตโตทม มาอาทิตตามโนววญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยมปิถังมโนสัมผัสสปัจชาอุปชาติเวทายังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามาได้เนนะสุเกหิปริเทวิหิทุเหิโทมานาสิหิอุปยาสิหิอาทิตตันติวาธามิเอวังปัดสั่งพิคเวสุตวาอริยะ สาวกโกจะขุสมิงปินิพินทติรูปเปสุปินิพินทติวีวินวิจุวิญญาเน,นาาปินิพินทติจะขุสัมผเสเปีนิพินทติยำปีถังจะขุสัมผัสสัปญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมา,าสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติ สัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางสตสัมผัสสัปปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขขามสุขังวาตชนิปิณิพินทติค้านาสมินิปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติค้า นาวิญญาณเนปินิพินติฆานาสัมผัสเสปินิพินติยำปิดทางฆานาสัมผัสเสปิอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวาต่สมิปินิพินติชิวหายาปินิพินติรัศเซปินิพินติชิวหาวิญญาณเนปินิพินติชิวหาสัมผัสเสปินิพินติยำปิดทางชิวหาสัมผัสสัปปัชญาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิปินิพินติคายาสุขิสมิคายาสมิปินิพินติโพทเพสุปิิินนพต กายะวิญญาณเนปิเนพินทติกายะสัมผัสเสปิเนพินทติยมปิดทางกายะสัมผัสสัพปัจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมินปิเนพินทติค่ะนัสมินปิเนพินทติทมเมสุปิเนพินทติค่ะมโนวิญญาณเนปินนพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยมปิดทางมโนสัมผัสสัพปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมินปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตั มีติยานังโหนติคินาชาติภูสิตังพรม,มจริยังกตังกรณียังนาประรังอัติถัดตายาติปชานาติติอิทธะโมโหจะพควาอัตตามานาเตภิโวภควันโตภาสิตังอภินันทุอิมัตินจปะปนะเวยาการณะชนิพนพญามานีตัสสะพิกข,ขสูสหัสสะอนุนป,ปาทายะอสเวหจิตานิวิมุตจ,จิงสุติ อนัตตลักขณสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมยังพัคกวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปเตนะมิคัตเรย์เตระโคพัคกวาปัจจาวคีเยพิกุอามันเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะเหตุทางพิกเวอันตาอภาวิสสะนายทังรูปังอาภาทายะสังวัตติ ยะลบเพถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหูวสิติได้มาจากผูพิเเวรูปังอนัตตาทัสมารูปังอาพาทายสังวัตตินะจารพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาหูสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะ่หิท <child> ังพิขเวอันตาอาภาเวสนาอิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติยาสมาจักโผูพิขเวเวทนาอนัตตาทัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตติณจะรับปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโอโหสีติ สัญญาณนัตตาสัญญาจะให้ทังพิขเวอันตาอาภวิสะนัยถังสัญญาอาภาทยะสังวัตเตยะรับเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามะอโหสีติยัสมาจักโขพิขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทยะสังวัตตินะจะรับพฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามะอโหสีติ สังขารานตาสังขาราจหิทังพิขเวอันตาอาภะวิสังสุนายทังสังขาราอาภะพยะสังวัตเตยุงลบเพทะจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเอาอเหสุนติยัสมาจักโหพิขเวสังขาราอนตาตัสมาสังขาราอาภะยะสังวัตตันตินะจะรับพติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจจะทางพิคเวอันตาอาภวิสสะนอิถังวิญญาณังอาภาตทายะสังวัตเตยะละเพถะจัวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหนตัวเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติการสมาจะกโหพิคเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาภาตทายะสังวัตติณะจะลพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังมัญยถาพิคบุ เวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนาอิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนาอนิจังทุขังวิปารินามะธรรมมันกันลังนุตังสมะนุปัสสตุงเอตังมามะเอโสหะมัสมีเอโสเมอัตตาติโนหตังพันเตตังกิงมัจะถาภิกขวีเวทนานิจาวาอิจาวาติอณิจาพันเตยัมปนาอนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนาอิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมมันกันลังนุตัง สมะนุป,ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตต,นเต,ตังกิงมัตยถาพิคเวสัญญานิจาวะนิจาวาติอนิจาพันเตยมปานานิจังผู้ขังวาตังสิขังวาติผู้ขังพันเตยมปานานิจังผู้ขังวิปปะปรินามาทำม,มังกรันงนุตัง สมะโนปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัตยาถาพิคเวสังคาราเนจาวาอ,อนิจาวาติอ,อนิจาวะพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิประวินามะธรรมังกำลงังโนตังสมะโนปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัง กิ่งมัดยถาพิคเววินยานังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปรินามัธธรรมมังกาลังนุตังสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอตตาติโนหตังพันเตตัสมะหิ ติหะพิขวียังกิจจิรูปังอติตานาคตาปัจจุบันนางอชตังวาพาหิทาวอวราริกังวาสุขุมาวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมมะเนโสหามัสินณเมโซอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมตัญญายะทัถพังยากาจิเวทนาติตานาคตาปัจจุบันนาอชตังวาพาหิทาวอุราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวา สเพเวทนาเนตังมามะเนโสหามัสมิเนเมโสอัตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาอติตานาคัตาปัจจุบันนาอชตันวาพาหิทวาโอราตกาวาสุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสเพสัญญาเนตังมามะเนโสหามัสมิะเมโสอัตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะยัตพังยเก จิสังขาราติตานาะคตาปัจจุบันนาะอัชตังวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพังสังขาราเนตังมะมะเนสหะมัสมีนะเมสุอัตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัตถะ ยังกิจจิวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุบันนางอชตังวาภาหิทาวาโอราธิกังวาสุขังวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสุหามัสมนณเมสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสมัตปัญญายะทัฐธพังเอวังปัสสังพิขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารสุนิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจ วิมุตตสเมิงปิวิมุตตม,มีติญาณังโหนติคีนาชาติอุสิตังธรรมะจริยงังกตังกรณียังนาปรังอัตอิถตายติปชาน,านาเนติอิทิมาโวพะควาอัตตม,มานาปัญจวคีเยพิขุภควนันโตภาสิตังอภินนทุงอิมัตมิงจปะปนณะปวยยาการวัสมิงทัญญามาเนปัญจวคียาภิกขุนางอนุปทายะอาสะเวเหิตตานิมิวิมุจิงสุติ